สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel ครับผม วันนี้ก็ส้มแบ้จะพามาดูเลขหวยที่อยู่ในรถ3ล้อของปู่ผ่องวันนี้เนาะ คือเลขกุญแจก็ยังไม่มีเลขป้ายทะเบียนยังไม่มี แต่ว่าทีเด็ดคือมันมีเลขเครื่อง มันมีเลขเครื่องแล้วนะครับ มันมีเลขเครื่องแล้วเพราะว่ามันใกล้วันหวยออกแล้ว วันนี้ก็วันที่ 25 แล้ว ติดตามไปกับส้มแบ้เลยครับว่าวันนี้เราจะเจอหวยตัวไหนบ้าง ได้ยินปู่ผ่องบอกว่า เข้าไปดูในเลขเครื่องมันมีเลขเครื่องนะส้มแบ้เนี่ย นี่ เราเปิดตรงนี้ปุ๊บ ไปดูเลขเครื่องกัน ดูเลขเครื่องกัน อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ปู่ผ่องว่าอยู่ตรงนี้ เจอแล้วครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ ทุกท่านเห็นไหมครับ สามตัวเต็มๆสามตัวเต็มๆเห็นไหมครับ สามตัวเต็มๆเลยครับนี่ครับ สามตัวเต็มๆสามตัวเต็มเลขเครื่องของรถปู่ผ่อง รถสามล้อปู่ผ่อง สามตัวเต็มๆครับพี่น้อง สามตัวเต็มๆเลยนี่ ตาดีได้ตาร้ายเสียโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ
เลขเนาะบันพี่น้อง
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขเครื่องรถปู่ผ่อง
ไหนไหนพี่ส้มแม่
นี่ครับผมอีกตัว
นั่นแหละได้คือได้เลขเดียวเดียวกัน
นี่ไงนี่ไง
ไหน ปู่ไม่ได้ดูตรงนี้
สองตัวครับไม่รู้มาจากไหน เต็มเต็ม สองตัว เห็นบ่พี่น้องนี่สองตัวโล
มีอีกตัวหนึ่ง มีอีกตัวหนึ่ง
อยู่ใส่ยีก
ที่ปู่ดูเมื่อเช้าอ่ะ
มั้ เอา
มีอีกตัวหนึ่ง
ก็จะมาซื้อหลายตัวเท่านั้นบัดนี้เนาะ
<laughs> มีอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีอีกสี่ตัว
อ๋อมีสี่ตัวได้ป่ะ
ที่ปู่เขาได้ดูเมื่อเช้าแล้วเขาให้ไปบอก
อ๋อ
ไม่ใช่เลขตรงนี้แต่เป็นเลขตรงนึง
มา ตรงไหนอีกสัน
<laughs> อ้าวพี่จะไปหาพี่เจอ
เอาแล้วครับพี่น้องครับ
เอาแล้ว
เอาแล้วครับตรงไหนเนาะบัดนี้เนาะ ปู่ว่าอยู่ในเลขเครื่องนี่ไงก็มาหาแล้วเห็นสามตัว ตรงไหนครับ
เอาแล้วพี่จงไปหา
ผมเห็นตรงเดียวนี่แหละ <laughs> เอาตรงเดียวได้พี่น้องเขาจะซื้อหลายตัวหลาย
อ้าว
เอาตัวเดียวนี่ละ
อันนั้นน่ะเห็นเพราะมันชัด
ตัวนี้เนี่ย33นี่ครับเนี่ย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะ
เอาเนี่ยพูดแล้วเดี๋ยวมัน
จดไว้เด้อ
จะเงื่อน
จดไว้เด้อจดไว้เด้อ
จะไปเด้อ
จดไว้จดไว้
เลขเด็ดได้นะ
นี่ครับสามตัวเต็มๆอีกรอบนึงพี่น้องป้องไป
ว่านะ
จึ๊บ
สูงครับ อันนั้นสามตัวเลยบอก
ใส่สองตัว
อันนี้นะที่ว่าจะ
สามตัว
นี่
เห็นบ่ น้องนกยุงมาบังแดดควายอัน
บ่เอ้าเห็นบ่
เห็นแล้วว่าแจ้งจ้างป้างเลยบ่นี่
เลขอีหยัง
นี่ครับนี่ครับน้องนกยูงต้องมาดูฝั่งนี้
อ๋อฝั่งนู้นบอกอ๋อ
เห็นไหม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 ชัดเจนเลยไหม
ชัดเจน
ชัดเจนเลยครับนี่เลขเครื่องรถ3ล้อ ของปู่ผ่องนี่ครับเราก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ก็ ลองเสี่ยงทายกันดูครับใกล้วันหวยออกแล้วเนาะ ก็โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเนาะสวัสดีทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ